ประเทศไทยของเราถือว่ามีความโชคดีในด้านการทำเกษตรกรรมด้วยสภาพพื้นที่และสภาพอากาศเหมาะสม ประเทศไทยจึงถูกยกให้เป็นครัวของโลก หลายๆประเทศเลือกสั่งสินค้าเกษตรจากประเทศไทย เพื่อให้ผู้คนในประเทศได้บริโภคสินค้าที่ดีและมีคุณภาพ สินค้าประมงได้กลายเป็นกลุ่มสินค้าที่มีความสำคัญต่อการพัฒนาเศรษฐกิจของประเทศ และเป็นแหล่งสร้างรายได้หลักให้แก่ชาวประมง เกษตรกร และผู้ประกอบการผลิตภัณฑ์อาหารทะเลนับล้านคน
ในปีพุทธศักราช 2563 ที่ผ่านมา การค้าสินค้าประมงของไทยมีมูลค่ากว่า 300,000 ล้านบาท โดยแบ่งเป็นการนำเข้ากว่า 100,000 ล้านบาท และการส่งออกกว่า 200,000 ล้านบาท จัดอยู่ในกลุ่มประเทศผู้นำการส่งออกสินค้าประมงของโลก โดยส่งออกมากเป็นอันดับที่ 6 ของโลก ได้ดุลการค้ากว่า 85,786 ล้านบาทโดยมูลค่าการส่งออกสินค้าประมงมีสัดส่วนร้อยละ 20 ของมูลค่าการส่งออกสินค้าเกษตรทั้งหมด แบ่งเป็นสินค้าประมงตามสัดส่วนมูลค่าการส่งออกได้ดังนี้ 1. อาหารทะเลกระป๋อง 42% 2. กุ้งและผลิตภัณฑ์ 23% 3. ปลาสดแช่เย็นแช่แข็ง 8% 4. หมึกสดแช่เย็นแช่แข็ง 5% และอื่นๆ 22% ประเทศคู่ค้าที่มีการนำเข้าสินค้าประมงและผลิตภัณฑ์อาหารทะเลจากประเทศไทยสูงสุดได้แก่ สหรัฐอเมริกา ญี่ปุ่น ประเทศในกลุ่มอาเซียน จีน ประเทศในตะวันออกกลาง สหภาพยุโรป แอฟริกา และอื่นๆ ตามลำดับ
มูลค่าสัตว์น้ำไทยตัวเล็กๆอย่างกุ้ง ปลากัด ปลาทอง ติดโผเป็นท็อป 10 กับเขาด้วย ใช่ค่ะ ได้ยินไม่ผิด กุ้งทะเล ประเทศไทยสามารถส่งออกกุ้งทะเลเป็นอันดับที่ 4 ของเอเชีย หรือจะเป็นปลากัดไทยที่จากเดิมราคาตัวละ 10 บาท สามารถอัพราคาสูงขึ้นจนสร้างมูลค่าส่งออกเป็นร้อยล้านต่อปีจุดแข็งหนึ่งที่สินค้าประมงและผลิตภัณฑ์อาหารทะเลของไทยเป็นที่ยอมรับจากประเทศคู่ค้าเหล่านี้ก็คือศักยภาพของกระบวนการผลิตที่มีคุณภาพได้มาตรฐานและมีความปลอดภัยและมีการใช้ทรัพยากรที่ผ่านการบริหารจัดการเพื่อให้เกิดความยั่งยืน กรมประมงมีการกำกับดูแลมาตรฐานการปฏิบัติทางการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำที่ดีสำหรับฟาร์มเลี้ยงสัตว์น้ำหรือ GAP พัฒนาฟาร์มเลี้ยงทั่วประเทศให้ได้มาตรฐาน GAP และมาตรฐานด้านการจัดการสุขลักษณะที่ดีในสถานประกอบการหรือ GMP รวมถึงระบบควบคุมคุณภาพการผลิตที่ใช้เป็นเงื่อนไขทางการค้าเพื่อส่งออกต่างประเทศหรือ HACCP
ในส่วนของสินค้าประมงที่ได้จากการจับนั้น กรมประมงก็ได้มีการสร้างมาตรฐานการทำประมงที่ถูกกฎหมาย มุ่งสู่การทำประมงอย่างยั่งยืน มีการจับสัตว์น้ำภายใต้ระดับผลผลิตสูงสุดที่ยั่งยืน หรือ MSY และสามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ ปัจจุบันสินค้าประมงจากประเทศไทย ถือเป็นสินค้าที่ได้มาตรฐาน และเป็นที่ยอมรับในระดับสากลแม้ภายใต้สถานการณ์โควิด -19 ที่ทำให้เศรษฐกิจทั่วโลกชะลอตัว แต่ทิศทางการส่งออกสินค้าประมงมีแนวโน้มเติบโตขึ้น โดยเฉพาะสินค้าประมงแปรรูปที่เก็บรักษาได้ในระยะเวลานาน และสามารถขนส่งสะดวก เช่น อาหารทะเลกระป๋องต่างๆ รวมถึงอาหารสุนัข อาหารแมว แบบกระป๋อง ขยายตัว6%การร่วมมือร่วมใจระหว่างภาครัฐ ชาวประมง เกษตรกร และผู้ประกอบการเป็นสิ่งสำคัญที่ช่วยให้สินค้าประมงของไทย เติบโตก้าวสู่สากล กรมประมง ในฐานะหน่วยงานภาครัฐ ทำหน้าที่ผลักดันมาตรฐานสินค้าประมงไทย ให้เป็นที่ยอมรับและเชื่อมั่น รวมไปถึงการเจรจาในเรื่องกฎระเบียบของประเทศคู่ค้า ให้เกิดผลประโยชน์สูงสุดกับประเทศ ชาวประมง เกษตรกร รวมถึงผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้อง ก็ให้ความร่วมมือ ปรับตัวดำเนินการให้สอดคล้องกับมาตรฐาน หรือกฎระเบียบที่วางไว้ เป็นการช่วยเพิ่มขีดความสามารถ และศักยภาพการค้าของกลุ่มสินค้าประมง ผลิตภัณฑ์อาหารทะเลของไทย ให้มีมาตรฐาน คุณภาพ และความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี